ดาเห็นโฆษณายาลดน้ำหนักแล้วก็ตกใจนะคะ สาม วัน เจ็ด โล เจ็ด วัน สิบ โล โอ้โห พี่จะรีบไปไหน ลดวูบวาบฮวบฮาบยังกับสายฟ้าแลบ ซึ่งจริงๆ ดาจัดให้ได้นะคะ แต่ต้องถามก่อนว่ารับกับ side effect ได้หรือเปล่า อันดับแรก ร่างกายเราประกอบไปด้วยน้ำหนัก สี่ อย่างค่ะ คือน้ำ กล้ามเนื้อ กระดูก แล้วก็ไขมัน ที่ลดง่ายสุดก็คือน้ำค่ะ ถ่ายให้เยอะรีดน้ำออก หรือการสลายกล้ามเนื้อ กินให้น้อยออกกำลังกายให้หนัก แบบนี้แป๊บเดียวน้ำหนักก็ลงค่ะ แต่ไขมันย้วยๆยังนอนนิ่งอยู่ครบนะ และ side effect ก็คือผอมลงแบบเหี่ยวโทรมย้วย ผิวแห้งไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง เอาไหมคะ สอง การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินไป ร่างกายจะแปลความว่ามันคือการคุกคาม เขากลัวเราตายนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะลุกขึ้นมาต่อสู้ และถ้าเป็นแบบนั้นก็ตัวใครตัวมันละค่ะ หรือที่เรียกว่า yoyo effect นั่นเอง หากเราลดพลังงานลงอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นการอดอาหาร หรือการใช้พลังงานเยอะมากๆ ด้วยการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วง ร่างกายจะเกิดการช็อกค่ะ และคิดว่าเรากำลังอยู่ในภัยอันตราย สิ่งที่เขาจะทำก็คือลดอัตราการเผาผลาญทำให้ร่างกายใช้พลังงานน้อยลง ต่อไปกินเหมือนแมวดมก็ยังอ้วนได้ค่ะ ระบบเผาผลาญพังแบบนี้รับได้ไหมคะ สาม บางคนไม่เกิดโยโย่ค่ะ แต่ทำไปสักพักหนึ่งเกิดอาการค้าง อย่างเช่น อยากจะลด สิบห้า โล แต่ไปได้แค่ ห้า โล อาการแบบนี้เรียกว่าติด plateau ค่ะ ถ้าจะไปต่อได้ต้องรื้อระบบใหม่หมด side effect แบบนี้รับได้ไหมคะ
อยากรู้วิธีลดแบบเฮลตี้ติดตามต่อครั้งหน้า
ฝากกดติดตามหัวใจแชร์และคอมเมนต์มาคุยกับแม่ดาได้นะคะ